คลิปไวรัลที่ทำเอาโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ เมื่อล่าสุด พีททองเจือ คุณพ่อสุดเท่ของบ้านทองเจือ โชว์สเต็ปเต้น พร้อมลูกสาวทั้งสอง เซย่าและมิย่า ซึ่งนานๆทีจะได้เห็นภาพครอบครัวเต้นพร้อมหน้ากันแบบนี้ บอกเลยว่าน่ารักมาก แถมคุณพ่อยังดูเด็กไม่เปลี่ยน เรียกได้ว่าเต้นข้างลูกสาวได้แบบเนียนๆ เหมือนเป็นพี่ชายไม่ใช่พ่อ แต่ประเด็นเด็ดไม่ได้อยู่แค่ครอบครัวทองเจือน่ารักแค่ไหน เพราะคลิปนี้ทำให้สายตาทุกคนโฟกัสไปที่หนุ่มหล่ออีกคนที่เข้าร่วมเต้นด้วยแบบแนบชิดกับเซย่า-มิย่า จนกลายเป็นคำถามบนโลกโซเชียลว่า เขาคือใครกันนะ หล่อเท่มีสไตล์มาก จนคนแห่คอมเมนต์กันรัวๆ ว่าอยากรู้จักหนุ่มคนนี้กันทั้งประเทศ แม้ในคลิปจะไม่มีการเปิดเผยชัดเจน แต่บน ติ๊กต็อก ดันมีคำค้นหาว่า ลูกชาย สายฟ้า เศรษฐบุตรโผล่มา ซึ่งหลายคนก็เริ่มคาดเดากันว่า เขาอาจเป็นญาติหรือคนในครอบครัวทองเจือก็เป็นได้ งานนี้พ่อพีทดูไม่หวงเลย แถมทุกคนยังเต้นกันสนุกสุดๆ เหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังบวก คลิปเดียวแต่แย่งซีนกันสุดๆ เพราะความหล่อของหนุ่มปริศนาทำเอาชาวเน็ตอยากรู้จักมากกว่าเพลงที่เต้นเสียอีก ใครมีคำตอบช่วยไขปริศนาหนุ่มคนนี้ด้วยจ้า